อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับมื้อนี้ก็ มาเก็บเห็ดไข่หม่องที่เคยออกกับแม่ ได้บ่ โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ พุ่นน่ะ
นี่ก็
มาที่มานี่
มาพี่มาเก็บมาพี่
เดี๋ยว มันมันเคยออกครับหม่องนี้มันเคยออกมันเป็นแสนยังดิ อ้าตัว เป็นมูเลยแบบนี้พี่น้อง โอ้โห มันบานเนาะ นี่ เอาย่าคือบ่มายามเมื่อวาน
นี่นอนเลย
<coughs> ป้าพี่ แม่นเบิดแล้วพี่น้องนี่ โอ้เห็ดไข่ว่าซั่นเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดผมเอง พุ่น อยู่ข้างล่างก็มี พุ่นครับพุ่น จุกุอยู่ พุ่น ดอกมันงามงามดีพี่น้อง อึ พุ่นน่ะ ดอกงามครับ เอาไป กีต่ำแก้วนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับ อู้ดอกนี่ไหม แต่มันเก็บแต่เมื่อวานนี่ก็สิพอดีอันนี้มันเถ่าโพดบ่ มึงเนี่ย พี่น้อง
น้องเกี่ยวมาเก็บ
อ้าตัว คันมันเก็บมือว่านนี่พอดี พอดีเลยครับนี่ มึงเนี่ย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 พูดนะผลงานมือนี่ โอ้ย นี่ซุ่มหนึ่ง นั่งเก็บรถนี่ฮะ นี่ครับ ดอกงามบ่ พูดนะ นี่มองนี่มันเคยออกไข่ เอาเสื่อมนั้นไปปล่อยหมองอื่นได้ไหมเอาอ่อนๆเอาอันนั้นมันไว้เด้อ ขามันน่ะเคลียร์ไว้ไว้คือเก่าให้มันเป็นเชื้อ นี่ มันเถ่าเอาอยู่บ่นี่
เฮ้ยก็เอาตัวเนาะ ตันมาสิพ่อกี
นี่ นี่ชุดหนึ่ง ไอ้
เอาอีกก็
นี่
แม่บอกมาเก็บเอาตะวันนี่
เออลืมเนาะ นี่ครับ นี่ นี่
น้องผีมาเก็บเด้สิบ่ห้องว่าซั่น
โอ้ยห้องกากๆเลยนี่ ย่าไปเก็บก่อนหนูนี่วะ
ไปเก็บกวดหนูติ
นี่
อย่าฝ่าเอาลูก
เห็ดชีสะเกะตัวเพิ่นว่ามันบ่ว่าเห็ดไข่ดิ อ้ายทำไมลูกเล็กจังนี่ โอ้ย มันเคยออก
ก็เอาขาออก
เออ ไงพี่น้อง แต่อ่อนซ่อนมาพุ่นอ่ะ <coughs> ปาดขามันไว้เพราะว่ามันเป็นเชื้อ น้อยอันเท่าๆก็เอาไว้เป็นหยัง
หลายแล้วเสียอยู่นี่
นี่ แล้วเขาก็แพ้ไปหม่องอื่นน้ำแล้วเนาะ นั่นเอาเถาๆไว้เลยเด้อนั่น เราต้องเก็บ นี่ ดอกนี่บ่เอาเลยพี่น้อง
บ่เฒ่า บ่เฒ่า
เถาปะ
บ่
ได้อยู่ปะ โอ้ได้แกงหนึ่งเลยครับที่นี่ งามครับ นี่ มันโพ่งอย่างไรมันโพ่งงูบ่นี่ นี่ ได้ตาหนึ่งพอดี นี่มาเก็บดอกนี้อีกดอกนี้ ดอกนี้ดอกใหญ่เลย นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งเบิ่ง นี่ เอาครับ ได้เต็มตาพอดี เห็ดไข่ครับ นี่ นี่ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ดีใจน้ำผมปะ นี่แหละครับผลผลิต จากคันแท่หน้านะครับ นี่เขากำลังงาม เอามีแนวฝากพี่ตอนนอนได้ชมมันนี้ซ้ำนี่ครับผม